สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะ พบกับครัวนิชานันท์นะคะ วันนี้ครัวนิชานันท์ก็กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ ในวันนี้เราจะมาทำขนม ขนมกลีบลำดวนค่ะ มาดูวิธีการทำค่ะ กลีบลำดวนตอนนี้ก็จะเป็นการผสมแป้งนะคะ มาดูวิธีการผสมแป้งกันค่ะ เอาละค่ะ ในถาดนี้นะคะ ก็จะเป็นแป้งสาลีนะคะ แป้งสาลี สองร้อยห้าสิบ กรัมค่ะ ก่อนที่เราจะมาทำส่วนผสมนะคะ เราก็มาร่อนแป้งซะก่อนนะคะ เราก็จะร่อนแป้งใส่ในเครื่องร่อนของเรานะคะ นี่คือเครื่องร่อนของเราค่ะ เทแป้งใส่ลงไปนะคะ จากนั้นนะคะ เราจะร่อนใส่ ใส่นี้ให้แป้งตกอยู่ข้างล่างนะคะ วิธีการก็คือตบค่ะ ใช้ใช้มือนะครับ กลางฝ่ามือนะคะ ตบตบแป้งก็จะหล่นไปข้างล่างค่ะ ก็ตบไปเรื่อยๆนะคะ การร่อนนี้ทำให้แป้งละเอียดขึ้นนะคะ ค่ะ หมดแล้วนะคะ ร่อนอีกสักครั้งนะคะ แป้งจะได้ฟูดีค่ะ ค่ะ เอาละค่ะ ร่อนนะคะ ค่ะ เสร็จแล้วนะคะ ที่เหลือก็สิ่งที่เราไม่ต้องการนะคะ ค่ะ แป้งร่อนเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เป็นลักษณะนี้นะคะ ต่อไปนะคะ เราก็จะใช้พายเนี่ยแหละค่ะ ช่วยนะคะ ใช้พายช่วย เอาแป้งมารวมกันนะคะ ทำให้เป็นรูปค่ะ น้ำตาลค่ะ น้ำตาลทรายนะคะ เก้าสิบ กรัมนะคะ ใส่ลงไปค่ะ ผสมกันนะคะ โรยๆใส่ลงไปค่ะ คลุกเคล้าให้แป้งกับน้ำตาลนะคะ เข้ากันนะคะ จากนั้นเราก็จะใส่น้ำมันนะคะ น้ำมันค่ะ เป็นน้ำมันพืชนะคะ ค่อยๆใส่ลงไปนะคะ หนึ่งร้อยกรัมค่ะ จะใส่ครั้งเดียวนะคะ ค่อยๆใส่ค่ะ แล้วค่อยๆตะล่อมแป้งมานะคะ เพื่อจะให้เป็นเนื้อเดียวกันนะคะ ตะล่อมแป้งเข้ามา มาคลุกเคล้ากับน้ำมันนะคะ ใช้พายขยี้นิดหน่อยนะคะ เพื่อให้เนียนค่ะ ใส่ใส่ไปนะคะใส่ไปให้หมดเลยค่ะ เทีนี้ก็ใส่ไปให้หมดเลยค่ะ แล้วค่อยๆตะล่อมมาเหมือนเมื่อสักครู่นี้ค่ะตะล่อมแป้งเข้ามานะคะคลุกเคล้า ให้เป็นเนื้อเดียวกัน ค่ะ ค่อยๆเขี่ยมาค่ะ พอแป้งก็จะกระจายออกไปนะคะแล้วก็ค่อยๆเขี่ยเข้ามา ขั้นตอนนี้ต้องใจเย็นๆหน่อยนะคะ <laughs> ใจเย็นๆในการทำค่ะ จากนั้นแป้งจะเป็นอย่างนี้ใช่ไหมคะ แป้งจะเป็นอย่างนี้นะคะ เราก็จะมานวดนะคะใช้มือนวดค่ะ ใช้มือนวดไปนะคะเพราะว่า พายก็จะได้ประมาณนี้แหละค่ะเพราะเราต้องการให้แป้งเนียนนะคะเราก็จะใช้มือนวดไปค่ะเอาพายเก็บนะคะ กวาดเข้ามาค่ะ ใช้มือนวดนะคะใช้ปลายมือนี่แหละค่ะนวด ค่ะ ให้แป้งเนียนค่ะ ค่อยๆกวาดแป้งมานะคะ เอาละค่ะได้เป็นลักษณะอย่างนี้นะคะ ปั้นจนเป็นก้อนแบบนี้ค่ะ ค่ะ ก็ใช้ได้แล้วค่ะ นะคะใช้ได้ค่ะ เก็บแป้งให้หมดนะคะ เก็บแป้งข้างๆถาดให้หมด จากนั้นนะคะ เราก็จะพักแป้งไว้ประมาณ สิบถึงสิบ สิบถึงสิบห้า นาที หรือว่า ยี่สิบ นาทีก็ได้นะคะอ่ะ สิบถึงยี่สิบ นาทีแล้วกันนะคะ เพื่อให้แป้งเขาคลายตัวนิดนึงนะคะ เอาละค่ะ เดี๋ยวพบกันนะคะ ตอนปั้นค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ แล้วพบกันค่ะ กลีบลำดวนนะคะ เดี๋ยวไปพบกันตอนปั้นนะคะ สวัสดีค่ะ